สวัสดีครับ changhai Channel ทีมงาน changhai Thailand วิถีชีวิตของช้างภาคใต้ สวัสดีครับ ยามเช้านี้กับพลายประเสริฐกับพลายมาริโอครับ ช่อง changhai Channel ครับ ช่องนี้เปิดขึ้นมา จุดประสงค์หลักนะครับ เพื่อให้คนที่มีหัวใจรักช้างและเข้าใจช้าง แล้วก็มีช้าง แล้วก็คนที่มีความใฝ่ฝันอยากจะมีช้างสักเชือก อย่างเช่นพวกผมในอดีตนะครับ ก็คือเปิดเพื่อให้ได้เห็นวิถีชีวิตจริงๆ นะครับ ของช้างภาคใต้ครับ ว่าเขาอยู่กินกันอย่างไรครับนะครับ ว่าอยู่ใช้ชีวิตกันแบบไหนครับ พยายามจะเห็นทุกซอกทุกมุม ไม่ว่าจะเป็นวิธีการใช้เครื่องมือ ใช้โซ่ ใช้มีด อะไรทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับช้าง กับสุขภาพช้าง อาการของช้าง ช้างตกมันครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่ว่าเกี่ยวกับช้าง เพราะว่าวิชาการเลี้ยงช้างไม่มีวันจบครับนะครับ ผมบอกแล้วว่าไม่มีวันจบครับ เพราะฉะนั้นทุกซอกทุกมุม ผมจะพยายามถ่ายทอดให้ทุกคนเห็นกันเรื่อยๆ ครับ แล้วก็ส่วน FC ที่มีมุมมองว่าเป็นการทรมานช้างครับ ผมก็ไม่ได้สนใจครับนะครับ ที่คุณด่ามา ผมก็ด่าตอบแรงๆ เพราะว่าผมไม่ได้ทำผิดอะไรครับนะครับ แล้วก็คุณไม่ได้มีความส่วนร่วมที่มาจะช่วยเหลืออะไรพวกผมครับนะครับ ภาษาใต้พูดกันง่ายๆ ก็คือทำท่าสมบัติคนอื่นนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีส่วนร่วมส่วนไรแต่อย่างใดครับ แต่ว่านั่งวิพากษ์วิจารณ์ทำท่าสมบัติเพื่อนครับ แล้วก็ไม่ได้มีการที่ว่าจะหาวิธีที่ว่าช่วยเหลือ ได้พูดแต่ว่าช้างทำงานหนัก ช้างทรมาน พวกคุณใช้ช้าง ใช้เวรใช้กรรมเหม็นมาต่างๆ นานาครับ คือคนพวกนี้ครับ ไม่ได้มีราคากับพวกเราเลยครับนะครับ ช่องนี้ครับสำหรับ FC ที่ว่าเขาเลี้ยงช้างกันนะครับ เขารู้กันดีครับ ว่าพวกเราทรมานช้างหรือไม่ทรมานช้างครับนะครับ อยากจะเห็นกันครับว่าพวกเราเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนครับนะครับ ทั้งคนและช้างครับ ก็บางคนก็เข้ามาเม้นเจ็บๆ แล้วพอเราเม้นตอบไปเจ็บๆ ด้วยความจริง ก็คือก็มาอ้างเหตุผลว่าคุณทำโลกโซเชียล คุณต้องรับได้ คุณต้องยอมรับความคิดเห็นคนอื่นได้ ใช่ครับ ผมยอมรับความคิดเห็นของคนอื่น แต่ความคิดของคุณนั้น มันไม่เพียงพอที่จะมาแนะนำพวกเราครับ นะครับ นะครับ เพราะว่าพวกคุณนั้นไม่ได้มาอยู่สัมผัสกับเราเอง ผมท้าอยู่นี่ไว้ พวกคุณนั้นมาอยู่สัมผัสชีวิตกับพวกผมนี่ครับ แล้วก็ค่อยมาพูดค่อยมาว่ากันนะครับ ภาษาใต้เขาเรียกว่าเก่งสมบัติคนอื่นครับ นะครับ ผมบอกแล้วว่าเอาเวลาไปดูแลครอบครัว ดูแลลูก ดูแลพ่อ ดูแลแม่ดีกว่าครับ นะครับ คิดว่านั่งในห้องแอร์ คุณคิดว่าคุณสบายแล้ว คุณยี่วิพากษ์วิจารณ์คนอื่นนะครับ บางทีชีวิตพวกผมมันมีความสุขกว่าพวกคุณแล้วครับ นะครับ ขอบพระคุณมากที่เป็นห่วง แค่ที่ว่าคอยแนะนำครับ แต่ว่าคุณได้ช่วยเหลืออะไรพวกเรามั่งไหมครับ นะครับ ก็ผมบอกไง ผมบอกผมกล่าวอยู่ว่า ถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ช้างพวกเราสบายอะครับ ตัวละ 35,000 ครับ ทั้งควาญทั้งอาหารครับ เดี๋ยวจะล่ามอยู่กับที่ให้ดูครับ แต่ทุกวันนี้บางคนก็เม้นเข้ามาว่า อยากให้รัฐบาลแก้ไขการลากไม้แบบโน้นแบบนี้ แล้วมีอะไรมารองรับครับ แล้วแก้ได้หรือไม่ครับ นะครับ ที่พูดนี่ก็คือความจริงทั้งเพครับ รับให้ได้ครับ แล้วก็เที่ยวปลอมหน้าเฟซหน้าติ๊กต็อกว่าพลโท พลเอก พลโน้น พลนี่ครับ นายพันนี่คือคุณทารุณช้าง ผมให้เบอร์โทรไปแล้ว ทำไมคุณไม่โทรมาครับ อย่าปลอม อย่าทะลึ่งกันครับ นะครับ นะครับ เดี๋ยวโดนสืบรื้อเฟซขึ้นมา มีพิรุธขึ้นมา จับติดจะติดคุกกันหัวพุกนะครับ ร่างพุกหลาวครับ ไม่ใช่เหตุ ไม่ใช่ผลครับ นะครับ อยากจะฝากเอาไว้ครับ ไม่ใช่ของเล่นครับ นะครับ ที่ว่าไปเที่ยวเล่นตลกกับชีวิตคนอื่น ชีวิตตัวเองเอาให้รอดก่อนนะครับ นะครับ นะครับ มีน้ำหนักพอ ค่อยมาวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นครับ นี่คือสิ่งที่ผมแนะนำครับ โควิดนี้ครับ บอกแล้วว่า เคยสามารถพาชีวิตเอาตัวรอด คนรอบกายพาให้รอดนี่คือว่าแสดงว่าสุดยอดแล้วครับ แต่คุณมาทำท่าชีวิตเพื่อนครับ มาวิพากษ์วิจารณ์บนความทุกข์ของคนอื่นครับ นั่นมันคือเรื่องสนุกของพวกคุณแล้วครับ นะครับ พอผลสุดท้ายคุณต้องรับได้ ถ้าคุณโลกโซเชียล คุณพร้อมที่จะต้องรับความคิดเห็นของคนอื่นได้ ใช่ครับ ผมบอกว่าผมรับอยู่ แต่ว่าสิ่งที่คุณเม้นมามันทุเรศครับ นะครับ อยากจะฝากเอาไว้ ช้างพวกเราน้ำมันซึมอยู่ครับนะครับ น้ำมันซึม พยายามเอาออกมาลากไม้มาออกกำลังกาย ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้ยาก ทำได้น้อยครับนะครับ มันอันตรายขนาดไหนครับ เพื่อให้ช้างได้โล่งตัว ไม่ต้องอึดอัด ไม่ต้องมีอารมณ์ที่ก้าวร้าวหงุดหงิดครับนะครับ แต่พวกเราระวังขนาดไหนครับ ช้างอยู่ในอาการช่วงตกมันครับนะครับ แล้วตอนนี้ครับดูครับ มีอาการโล่งสบายตัวสบายใจครับนะครับ ช้างที่อื่นผูกให้อันอยู่เฉยๆครับนะครับ สะบัดหัวแทงดินกระโดดใส่คนเนี่ย คุณได้มาช่วยไหมครับ เวลาช้างได้อาละวาดอะ คุณได้มาช่วยจับไหมครับ อย่ามาโชว์โง่ เวลาอยู่ในวินาทีวิกฤต ช้างไล่คน ช้างไล่แทงคน พวกคุณเคยมาอยู่ในเหตุการณ์ไหมครับ นะครับ อยากจะฝากเอาไว้นะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยผมอยากให้คุณเข้ามาศึกษาให้ถ่องแท้ ไม่ใช่ว่าพอเห็นช้างเหนื่อยนิดเหนื่อยหน่อย ทรมาน ทารุณ ทรมาน ใช้เวรใช้กรรม ไอ้เรื่องใช้เวรใช้กรรมมาคือไม่ต้องมาเหม็นครับ ผมคิดมาก่อนที่ว่าผมจะเลี้ยงช้างแล้วครับ นะครับ ชาติหน้าก็ให้ผมเป็นช้าง ให้ช้างเป็นผมอะ ผมคิดมาตั้งแต่ก่อนเลี้ยงช้างแล้วครับ นะครับ พวกที่ว่ามีใจที่รักช้างนะครับ เขายอมรับครับ แต่ว่าเขาอยู่กับความเหมาะสมครับนะครับ คำว่าทรมานนั้นพวกเราไม่ใช้ครับ เราใช้ว่าเป็นการทำงานนะครับ ทำงานพอได้กินพอได้ใช้กัน ลากขึ้น ลากขึ้นลากลงนะครับ ไม่ว่าลากยังไงครับ ถ้าใช้มันตายมันก็ตายอะครับ สัตว์ครับ นะครับ ล่ามอยู่เฉยมันก็ตายครับ ที่ว่าคุณว่าสบายนะครับ แล้วก็ที่ว่าทำไมไม่ปล่อยป่า ช้างป่ามันล้นป่าแล้วครับ เห็นไหมครับ เข้ามาออกมากระทืบชาวบ้านตาย แล้วพวกคุณได้มาช่วยเหลือค่าทำศพ ค่าพยาบาลเขาไหมครับ ได้แต่วิพากษ์วิจารณ์ นั่งวิพากษ์วิจารณ์อยู่ครับ มันทุเรศครับ นะครับ ไม่มีใครเอื้อมมือเข้ามาช่วยเหลือครับ แล้วก็มีวิธีจัดการช้างป่าพวกนั้นไหมครับ ว่าให้อยู่แบบมีที่เป็นหลักเป็นแหล่งครับ ไม่มีใครคอยจัดแจงจัดการได้ครับ ไอ้พวกที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ นะครับ เอาหน้าที่ไปช่วยเหลือชาวบ้านและก็ช้างป่าเหล่านั้นก่อนครับ นี่ที่ผมจะฝากไว้นะครับ อยากจะฝากไว้ครับ FC ทั้งหลายสุดที่รักครับ สวัสดีครับ changhai Channel ครับ